เชิญที่ห้องกลางนะคะ เป็นนายทหารแต่ว่าก็เป็นเป็นโอรสของท่านนะคะ นี่คือห้องบรรทมเดิมนะคะแต่ห้องบรรทมเดิมนี้ นี่ค่ะจะเป็นชื่อบรรทมเดิมของพระองค์ท่านแต่ได้ได้ได้คุณชายอะค่ะพ่อของร้อยเอกหม่อมหลวงปนัดดาท่านเชิญเข้ามาที่นะคะข้างหลังเนี่ยเข้ามาได้ นะคะ ก็ได้เอาออกนะคะท่านเรียกว่าเชิญออกเลยนะคะเชิญออกไปดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นว่าท่านใดบ้างที่นะคะ ทรงมี คุณาคุณูปการต่อนะคะวังนี้คือหลังจากที่พระองค์ท่านสิ้นแล้วเนี่ยสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะใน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 กรอบนั้นก็คือโอรสองค์ใหญ่หม่อมเจ้าจุลดิษฐ์นะคะแล้วก็นะคะแล้วก็หม่อมแช่มนะคะนะคะหม่อมแช่มเนี่ย ยอดเยี่ยมมาก นะคะ หม่อมเจ้าจุลดิษฐ์สิ้นไปแล้วนี่มีคนจะนำเงินมาเยอะแยะมหาศาลนะคะมาขอซื้อนะคะเป็นธรรมดาแต่หม่อมแช่มเนี่ยซึ่งเป็นสะใภ้พูดง่ายๆนะคะเป็นสะใภ้ไม่เลยค่ะแล้วก็ ขอร้องคุณชายพลตรีหม่อมราชวงศ์ศักดิ์คณิตดิษฐกุลนี่ค่ะไปเป็นทูตที่ไหนให้ดูไว้ว่าเขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างไรนะคะแล้วก็สมเด็จย่านี่แหละค่ะโอ้ท่านเสด็จมาบอกจะเก็บไว้ยังไงเนี่ยนะคะสู้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็จะเสด็จมาที่ ได้ ร้อยเอกหม่อมหลวงธรรมดาได้ได้กรุณาเล่าว่านะคะส่งม้ามาก็มาดูนะคะว่าท่านทรงมาทอดพระเนตรนะคะว่าได้จัดไปเป็นยังไงนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแค่ไหนเพราะฉะนั้นสิ่งของเหล่านี้ก็คือที่พระองค์ท่านทรงใช้ทั้งนั้นเช่นกอล์ฟเนี่ยนะคะก็เก็บไว้ก็คือว่าพระองค์ท่าน ออกกำลังกายนะคะทรงมีความเห็นความสำคัญของการนะคะการออกกำลังนะคะออกพระวรกายนะคะตรงนี้จะมีที่สำคัญคือเสรีไทยนะคะทำเสรีไทยนี่ของคุณชายเองนะคะคุณพ่อของร้อยเอกหม่อมหลวงปนัดดาเองนะคะเพราะว่า เสรีไทยที่ทำให้ไทยเรารอดจากญี่ปุ่นได้นะคะคือเราเข้ากับอเมริกันแล้วก็ไม่ต้องเสียนะคะพอด้านหลังด้านหลังนะคะท่านอยากชมเชิญเองเลยเป็นห้องสงฆ์แล้วก็เป็นบันไดที่เด็กนักเรียนเทพศิรินทร์อยากขึ้นมากก็ต้องบอกไม่มีอะไรนะมันขึ้นไปไม่มีอะไรมีแต่หลังคากับเก็บนะคะกับเก็บกระเบื้องที่เปลี่ยนหลายๆครั้งเมื่อก่อนพระองค์ท่านอยากจะทำเป็นห้องสมุดเล็กๆแบบต่างชาตินะคะที่ที่ต่างชาติก็จะมีแบบนี้นะคะแล้วจะมีห้องสมุดข้างบนนะคะประเทศเขาหนาวใช่ไหมคะก็ใช้ได้นะคะอันนี้จะเป็นห้องแต่งพระองค์ ห้องแต่งพระองค์ ท่านนะคะท่านเปิดได้เลยนะคะท่านท่านคิดว่าจะหรูหราหรืออะไรก็ไม่มีเลยค่ะนะคะพระองค์ท่านธรรมดามากแต่ที่สำคัญที่คือมุ้งเนี่ยนะคะหม่อมเจ้าจุลนีโอรสองค์ใหญ่นะคะประสูติแค่เจ็ดเดือน นะคะเจ็ดเดือนสมัยนู้นไม่มีตู้อบนะคะแต่ ท่านย่าเนี่ยก็ให้อยู่ในมุ้งเนี่ยตลอดแล้วใช้วิธีให้ cotton bud นะคะเล็กๆอ่ะ
อ่านพี่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ชุบนมแล้วก็หยดไปหยดไปหยดไปค่ะจนกระทั่งเจริญพรรษาได้สิบสองเสด็จไปเป็นศึกษา วิชาการทหารที่แซนด์เฮิร์สของลอนดอนแล้วก็กลับมาเป็นองคมนตรี ที่ที่ร้อยเอกหม่อมหลวงปนัดดาเล่าให้ฟังค่ะเพราะฉะนั้นมุ้งเนี่ยพวกแพทย์มานะคะจะถ่ายไปเยอะมากเลยอยากจะเอาไปสืบว่าอะไรสมัยนั้นเนี่ยนะคะทำไมถึงเลี้ยงแล้วบุตรจะอยู่ในโอวาทนะให้ไปเป็นทหารมาเป็นอะไรก็เป็นกลับมาเป็นอะไรก็เป็นนะคะรับราชการนะเป็นเพราะอะไรนะคะแต่เด็กสมัยนี้เขาจะทำอะไรก็ตามใจของเขานะคะเราคงแบบแนะนำเขาไม่ได้นี่ฉลองพระองค์จริงๆค่ะนะตอนท่านเป็น เล็กค่ะก็พระองค์ท่านพระรูปข้างหน้าตรงนั้นน่ะนะคะนะคะใช่พระองค์ท่านเลยเท่าพระองค์จริงเลยค่ะเล็กมากเลยค่ะเล็กมากเลยนี่ก็คือพลตรีหม่อมราชวงศ์สังขนิตนะคะท่านสิ้นไปห้าปีที่แล้วนะคะยังความโศกเศร้าให้ ร้อยเอกหม่อมหลวงปนัดดามากเลยนะคะคุณเห็นเศร้ามากเลยเพราะว่าท่านเริ่มทำที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เคียงคู่กันมาเลย สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด น่ะช่วยกันสองท่านเนี่ยนะคะช่วยกันตลอดมาค่ะค่ะ
ย้อน
ที่แล้วนะคะ
บอกว่าที่พระรูปที่นั่นน่ะเท่าพระองค์จริง
แต่ที่สำคัญจริงๆก็คือ เครื่องลายทาง สวยมาก สมเด็จท่านนะคะเนื่องจากว่าทรงลงพระนามให้บริษัทที่ของเดนมาร์กค่ะมาเปิดกิจการในประเทศไทยแล้วพอพอท่านลงพระนามเสร็จเขาก็มีแผ่นมาให้ก็เป็นทุ่นลมพระองค์ท่านมองดูท่านก็ก็บอกเอ๊ะทุ่นลมนี่คือคือหมายความว่าเงินจะเข้าโดยไม่ได้ลงทุนใช่ไหมฮะพระองค์ท่านก็เลยบอกคงทำไม่ได้อะไรมันก็ไม่เป็นความลับหรอกท่านอย่างที่กระทรวงมหาดไทยอ่ะเวลาใครไปเป็นเจ้ากระทรวงอ่ะแล้วก็ชอบใช้เงินของกระทรวงไปในส่วนตัวส่วนนั้นมันก็ไม่ไม่รัฐมนตรีคนใดนะคะถ้าทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่ากระทรวงไหนอ่ะ ไม่เป็นความลับเลยค่ะท่านไม่เป็นความลับนะคะคนที่รับใช้มันอยู่ในกระทรวงก็ต้องทราบก็จะต้องพูดกันต่อไปบางคนที่เวลาชาวต่างประเทศนำของมาให้อะไรเนี่ยนะคะ ก็แบบก็จะแบบทิ้งไว้ที่ทำเนียบรัฐบาลเลยอะไรอย่างเเงี้ยนะคะนี่เขาเข้ามาที่นี่นะคะเขาเข้ามา ลงพระนามในนี้ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าคนไทยน่าจะสร้างโรงงาน ได้ฝีมือได้เท่าเทียมกับบริษัท East Asiatic บ้างไหมนะคะเนี่ยมันสวยมากค่ะข้างล่างจะมีอยู่ที่ห้องเสวยเนี่ย นะคะนี่ก็คือให้มาแล้วก็บอกว่าไปสร้างโรงงานให้ได้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้ทำได้บ้างนะคะ ส่วน ห้องนี้นะคะจะเรียกว่าห้องท่านจะใช้ เป็นที่
โอ้โหฟิว ฟิวสวิตช์ ใครเป็นช่างไฟฟ้าดูฟิวนี่เนี่ย
นะคะเพื่อชมพระ
ฟิว อยู่ไปกับเรื่องเลยนะ
ประทับตรงนี้แล้วก็จะชมภาพยนตร์เงียบๆสมัยก่อนไม่มีเสียงนะคะและพระองค์ท่านก็ต้องเปิดหนังสือไปด้วยค่ะต้องเปิดหนังสือไปด้วยนะคะนี่มาจากรัชกาลที่ห้านะคะรัชกาลที่ห้าเนี่ยในห้องข้างล่างที่จะมีห้องจีนนะคะรัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชดำรินะคะ
ทางเจ๋งตามไป
นำเข้าโต๊ะมุกที่อยู่ชั้นล่างนะคะแล้วการนำเข้าโต๊ะมุกก็คืออยากจะกระตุ้นให้คนไทยคิดอะไรที่เป็นของคนไทยได้บ้างนะคะหลังจากที่พระองค์ท่านได้มีรับสั่งให้นำโต๊ะมุกเข้ามาแล้วคนไทยได้เห็นฝีมือการฝังมุกของจีนแล้วนะคะไทยเราก็ทำได้เนี่ยนะคะถ้าถ้าพระองค์ท่านยังประทับอยู่ก็คงจะชื่นชมในฝีมือของคนไทยไม่น้อยซึ่งงดงามนะคะถึงจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าโต๊ะมุกของจีนที่เราจะลงไปชมกันข้างล่างนะคะค่ะนี่ถ้าท่านใดอยากจะลงลงบันไดลงบันไดนี้ดีกว่าเพื่อจะได้ครบนะคะจะได้ครบนะคะระวังหน่อยนะคะบันไดนี้เนื่องจากเนื่องจากตำหนักนี้นะคะ ตำหนักนี้สร้างโดยมิสเตอร์ดอวินนะคะชาวเบอริงชาวเยอรมันเพราะฉะนั้น ท่านจะเห็นเลยว่าบันไดเวียนเนี่ยมาจากตำหนักของออสเตรียนอยชวนสไตน์นะคะตำหนักนอยชวนสไตน์ซึ่งเวลาท่านลงท่านต้องชิดขวานะคะและขณะที่ท่านลงขอให้ท่านชม สิ่งที่ถวายมาจากต่างจังหวัดต่างๆตอนเสด็จประพาสต้นนะคะเยอะเยอะค่ะเยอะมีนะคะเคยหายนะคะหายไปหนึ่งหลังจากบรรยายเสร็จก็มีคนไปบอกคุณชายนะคะกราบเรียนคุณชายว่าหายไปหนึ่งนะคะคุณชายบอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็มาสามเดือนต่อมาก็มา ก็กลับมาค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่คุณชายท่านแบบแบบท่านท่านแปลกมากเลยค่ะที่ฉันนั่งอยู่ที่ฉันตอนนั้นที่ฉันเพิ่งเข้ามาใหม่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
พี่ดูนี่นี่
นะคะ
ผมไปดูนู้น
แต่นี่ก็คือแบบเป็นที่คาดกันว่า ได้รับอิทธิพลจากเยอรมันการสร้างการอะไรนะคะตอนนั้นก็ราคา ราคาตอนนั้นท่านว่าเท่าไหร่คะเนี่ย ห้าหมื่นบาท ค่ะห้าหมื่นบาทค่ะแล้วรัชกาลที่ห้าพระราชทานค่ะพระราชทานแต่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตก่อนก่อนที่ตำหนักนี้จะเสร็จค่ะพระราชินีค่ะพระศรีพระราชบินทราบรมราชินีนาถท่านก็และรัชกาลที่หกก็มาพระราชทานต่อนะคะที่ด้วยแล้วก็เงินด้วยนะคะห้องนี้นี่ท่านจะเห็นเลยว่าตอนนั้นเนี่ยไทยไทยเราถูกคุกคามอย่างหนักจาก อังกฤษกับฝรั่งเศสถ้าท่านดูพระราชวังไกลบ้านท่านจะทราบเลยอขอโทษค่ะ พระราชนิพนธ์ไกลบ้านจะทราบเลยว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสได้ตกลงกันเงียบๆคนละฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะยึดที่กันคนละที่เพราะฉะนั้นต้องหูรัชกาลที่ห้านี่ต้องมีรับสั่งใหญ่เลยค่ะว่าตรงต่อเวลานะนะคะแต่การจัดเนี่ยสมเด็จท่านทรงจัดเองเช่นภาพญี่ปุ่นเนี่ยนะคะรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาถวายท่านก็แขวนไว้เพราะไทยกับญี่ปุ่นเริ่มสยามยุคใหม่กับญี่ปุ่นยุคใหม่พร้อมกันนะคะแล้วเด็กสตรีวิทย์ก็ถามแล้วทำไมญี่ปุ่นไปไกลกว่านั้นนะก็เลยมองหน้าเด็กสตรีวิทย์นะคะบอกไม่ตอบเหมือนกันนะคะไม่ทราบจะตอบว่ายังไงนะคะทำไมญี่ปุ่นไปไกลกว่านะคะเด็กก็ต้องถามตัวเด็กเองภาพนั้นจะเป็นภาพตำหนักเก่ากับตำหนักใหม่นะคะคือตำหนักนี้ตำหนักเก่าก็คืออยู่ที่ถนนเจริญกรุงค่ะภาพพระสงฆ์นี่ก็แสดงว่าพระองค์ท่านเป็นพุทธมามกะอันนี้เป็นภาพนะคะเดี๋ยวถ้าท่านไปหอภาพเนี่ยค่ะหอภาพก็อยู่นั่นนะคะท่านเห็นน้ำตา